นี่คือการโยนสลิงครับโดยไม่ต้องใช้เชือก
คักยี่ดอก สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องอู๊ดโหลดวันพระครับ เรามาอยู่กันที่ บ้านโนนสะอาดครับตำบลดอกล้ำครับอำเภอปทุมรัตน์ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้กลางที่ทุ่งนานะครับ กับทีมงานพรชัย หน่วยล็อกกี้ครับ คืนนี้นะครับชมกัน วันนี้ครับ ตอนนี้กำลังกลางจอครับนะจอ 16 เมตรครับ วันนี้ลงกันที่ ทุ่งนาครับนะครับ มาชมภาพและบรรยากาศกันนะครับ นะจะได้ทุ่งนาครับ แดดดีครับน่าเดินเล่นครับวันนี้1 2 3 4 5 5ชั้นครับ วันนี้ 16 เมตรนะครับ 9 หลักครับ ห้องละ 2 เมตร สวัสดีครับ มือโค้งครับ โอ้ คือเป็นสี เริ่มดำมาคือมันจากไหนวะ เดี๋ยวเพิ่มแสงก่อนขยายยังไงกัน ครับช่างแทนครับ กลางจอวันนี้รับหน้าที่กลางจอ 16 เมตร มาสิมาลง20ครับ แต่ว่าได้ลง16คือเก่า มือสั่นก็เป็นสั่นๆมา พ่อเบียร์พ่อแทนให้จะไหน <laughs> หัวหน้าหน่วยไหมไปไหนวะสวัสดีครับโอ
ครับผม ตัวทางโค้งครับผมตัวทางโค้ง
เต้ <laughs> ตัวตั้งโค้งเต้
16 เมตรครับมาเนี่ย
นี่ลง16ครับคือว่าสิมาลง20ครับคือนี่ลง 16ครับ
เอาสถานทีนบ่ได้นะ
โอ้เต้ครับ
ครับผมครับ
ครับผมครับผม โอ้นำมาสิมาเบิ่งจอ20เมตรแม่มื้อนี้ไหมแต่ลง16เต้
ครับผม
ตอนต่อไปได้20 เมตรตอนต่อไป
ตอนต่อไปเต้สร้างเว้น
20 เมตรได้เราจะลงให้เตรียมได้25 เมตรเลย
โอ้ยมันคุยเนาะ
เอาแค่
หมอมีตัดต่อ
ครับตอนต่อไป
ครับช่วงนี้ครับด้านหลังนะครับยึดแอปโครงสร้าง วันนี้ถือว่าลงจอใหญ่นะครับ ต้องดูบรรยากาศด้วยครับวันนี้ ตอนแรกจะพาไปให้ลง20เมตรครับวันนี้ก็ได้ลง16เมตรเหมือนเดิมครับ เพราะว่าสถานที่วันนี้นะครับกลางทุ่งนาครับ ระยะกลางมันได้อยู่ครับแต่ว่าติดต้นไม้นะครับต้นไม้นะครับอยู่กลาง พอดีครับก็เลยตั้ง20เมตรไม่ได้ครับ นี้ชมจอ16เมตรนะครับพรชัยภาพยนตร์ครับตลาดอำเภอนาดูนครับ เป็นการเป็นงานติดต่อได้นะครับที่ 0833291319 ครับพรชัย ภาพยนตร์ครับ อำเภอนาดูนครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นอีกหนึ่งหน่วยใหญ่ครับทางจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้ลง16เมตรนะครับ กลับมาดูการกางจอครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ
เอาดิล่ะ
สำหรับตัวนี้นะครับ เรียบร้อยครับตู้หนึ่งข้างนะครับ ตอนนี้จะกำลังลงตู้อีก ข้างที่สองนะครับ โอ้แดดดีแล้วครับเนาะ
แดดดีครับกำลังล็อกแหลมครับ
โอ้ยล็อกเสียงแหลม้
ตู มันดังแห้งแหลมตกมันแค่นซ้อม
อ๋อครับเอาสั้นนะครับเด้อ
เอา
แต่เก่าเนี่ยมันหลุยเด้ไอ้นี่มันสิมักเค็ดหลุยเด้
จับ ไปไกลจับไปไกล เฮ้ย
นะนะนะ
เบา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 
เพลงแห่งความหายมาที่ดึกใส่ปูตีน
เอามันได้เครื่องเลยให้มันแน่นติ๊กเลย
สมอยาวเป็นเม็ดเนาะตีลง เหลือ50เส้น เอา
ไปไปไปให้ไปตื้อไปตื้อไป ให้มันหอดปอดสลิง อีกทีนึง พอโหนไปโหนไปโหนโหนลงมาไป
นาเลี้ยง
หนักจริงๆ
นาเลี้ยง
ไป
ก้มลงก้มลงก้มลงตาม
เฮ้ยเจ้าคุณบ้านนี่บ่ อันนี้มาเขาไม่แห่เหรอเขาสาดน้ำใส่รถหารถเขาเหมือนบ่ คุณเหมือนกันครับเขาโค้งว่าเหมือนกัน
เอาวางมัน
วายอยู่
เดี๋ยว
เขาแถวนั้นนั่น
เดี๋ยว ทำใส่กันสุดเลย
ตรงห้องเลย
ประกันสุดมาใส่ มาดันมาเลย อีก ตุกมา พอ เอาพอ น้ำดันเอายกถอยหลังอีก
ไปขวดนี่เลย
ดันมาอีก
ยิก
อีก ยก
ยกแล้วก็ดันดันไปนั่น
ยกดัน
เอาไล่ดันไป
ดันดันดัน
ยกไล่ดันเอาให้มันเสมอ
ยกเสมอเสมอ ดันล่างเออไป พอ
อีกกันอีกกัน เอาไว้ ดีปะ
ครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงการขึ้นตู้ผีเสื้อใหญ่นะครับ มาดูกันครับลงแค่3คนนะครับ หน่วยนี้ครับ พรชัยภาพยนตร์ ทีมงานหน่วยล็อกกี้ครับ ลงตู้ผีเสื้อข้างละ4ลง3คนครับ
เสียไหมลูกพี่ให้คนละ3ตัว เป็นยังบุญยังบุญอ่ะ
บ่สักจักเทีย
ที่เขาสักกล่องเลย
<laughs>
ให้ละน้ำกิน
โอ้แดดดีครับ น้ำไม่ได้อาบ3 มื้อแล้ว
บ่ที่เรื่องน้ำว่าอาบน้ำมาเจ้าเลยนะ
ข้างหลัง
โอ้ย
ประมาณนี้นะ
ออกงานบ่พากันอาบน้ำมันจมอยู่
ซ้อมได้อะไรยังไงมันกลาง เสา เสา กลาง ได้
สำหรับ ช่วงนี้นะครับตั้งตู้นะครับเสร็จสับแล้วก็จะตีสลิงยึดตู้นะครับ ติดตามได้นะครับทางช่องอู๊ดโหลดวันพระครับ พรชัยภาพยนตร์ครับตลาดอำเภอนาดูนนะครับ
น้ำจ้ะ เป็นยังว่าได้ดูดยังมาว่าเนี่ยปากเนี่ย ไม่ได้ดูดโอ้แล้ว นั่นนี่ขวัญด้วย นี่ขวัญยุพนาว่า
เบอร์โทรศัพท์ตีลังกาพี่น้อง 0833291319 อำเภอนาดูน พรชัยภาพยนตร์ วันนี้16เมตรนะครับขึ้น16เมตร
แฟนมาหน้าไม่เลย
มองนี่แม่มองใต้
กากบาทครบทุกห้องนะครับ สวยๆนะครับ จอสวยๆโครงจอสวยๆกันเลย
รถไปว่าได้เป็นโรคหรอต้องไปก็ได้
แม่นบ่คนสมุนนี่ไว้ใจบ่ได้เด้
มากระเป๋าหลอดไฟยังไงมาคือจัง สิไปงี้กับปลอมแต่ว่า
คือบ่คือบ่
คือ
เอาเชือกให้เขาก่อนเดี๋ยว
คันเอาเสียกให้เป็นเด็กเลี้ยงควายเลย <laughs>
เฮ้ยโยเคลิ
เก็บไฟให้แน่
อาจารย์ครับเอาคืนเทียละสองนะจ๊ะ
ได้เลย
ทำไมต้นหนาต้นตาได้แล้วเนี่ยเฮ้ยชุบ ปั๊บฝุ่นแล้วโอ้ยโยนเสียก คากิเลียมา
นี่ขนาดมีกล้องเนี่ยบ่มีกล้องนี่หลายเที่ยวก็นี่
คันไม่มีกล้องรุดเตะ <laughs> ฟังนั่นก็โยนเสียกทางนี้ก็กำลังดึงเสียก
นี่แต่กดเป็ดเป็นหมด
เดี๋ยวสอนเดี๋ยว
ตะกรุดเบ็ดเป็นยังไงเด้อเซเว่น
โอ้ยยาถอดเพื่อนว่ะ
เดี๋ยวเด้อ
เตะ
นั่นเลย
<laughs>
เอายังก็ได้ว่าแต่มันขึ้นมาหอดปูน
เออ อันนี้ก็ดึงเสียกครับ มีแนวห้องพร้อม เป็นหลักตัดยาง สายยางมาอย่างดี
เอา นึก ไป ไป อ๋อ ตอนนี้กี่คานมาเลย
บ่ขาดว่ะ
อ๋อรถ
เขากล้องเลยยิ้มไปปุ้ยไปก้อนเลย
ยิ้มอย่างเดียวบ่ยิ้มมาเลยแล้วสิแหล่เด้บ่ยิ้ม
ช่วยกันก่อนเยาะเยาะเยาะ
โอ้ ยังไง ปลั๊กไฟตินี่ปลั๊กกล้องไฟตินี่ มันเป็นตาย้านเด้อฮะ
มืออาชีพมืออาชีพ
โอ้ยปลั๊กมืออาชีพอะ
บ่เกี่ยวเด้อ
คักบ่บัดนี้ ปลั๊ก
เรียนจากโรงเรียนจลกรรมวิทยา
แต่ สิบ่ได้
จบเรียนมาหา
เฮ็ดเป็นหน้าปกสติปลั๊กจังซี้
โอ้โห มุกนี้อีกแล้ว
<laughs> คักอยู่ดอก
เว้นมึงยังเฮ็ดคอนเสีย
คุณแม่ควันแม่
ไล่สดไล่สด
ทำงานดีดีอย่างเงี้ย เออ
ปวดแขน ช่วยได้ป่ะเพื่อนตาที่แขนขาด
ถามเราเบิ่งพอดีวะเจ้ากันแหนมมึงไงนะ เบิ่งแหนมมาข้างหลังน้ำพุ่นอ่ะ กดมา น้ำซ้ายบุญนะ อะไรวะ
ตอนตีที่แรกมันพอดีว่าเสากลางอ่ะ
อืม ไปจับผิดว่ะ
มันออกมาฟุตหนึ่งคนละ
เด้งดอก
ครับสำหรับช่วงนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยครับกลางจอนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ กำลัง ดึงสายไฟครับเพื่อจะไปต่อไฟนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้เครื่องปั่นครับวันนี้ใช้เป็น หม้อไฟครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ติดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ